คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลังจากที่อ้วนรังสิตค่ะมีการเผชิญกับปัญหาครอบครัวนะคะทะเลาะกับภรรยาอย่างมะม่วงหรือว่าปาร์คยอนชอนค่ะอย่างรุนแรงเลยนะคะทำให้ภรรยาเนี่ยหอบลูกบินหนีกลับไปที่เกาหลีเลยค่ะซึ่งทางด้านของอ้วนเนี่ยก็ออกมาอัดคลิปขอโทษนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนมีการลงเป็นคลิปขอคืนดีค่ะโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางไปที่เกาหลีใต้นะคะเพื่อทำภารกิจง้อภรรยาค่ะพร้อมกับมีการเขียนข้อความนะคะบรรยายใต้คลิปบอกว่าจากเหตุการณ์ที่ผมกับมะม่วงเนี่ยทะเลาะกันคือทำให้ผมเนี่ยใช้คำพูดไม่ดีต่อมะม่วงหรือว่าไล่มะม่วงกลับไปนะคะทำให้มะม่วงเสียใจมากๆแล้วก็หนีกลับไปพร้อมลูกเลยทำให้ผมเนี่ยไปขอมะม่วงคืนดีนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยก็มีการอัดคลิปต่างๆนานานะคะทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาก็คือ เหมือนเป็นภารกิจไปง้อมะม่วงนั่นเลยค่ะกระทั่งในที่สุดคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าล่าสุดนะคะอ้วนเนี่ยก็ง้อมะม่วงได้สำเร็จค่ะพร้อมกับสัญญาว่าเนี่ยต่อจากนี้จะไม่ทำให้มะม่วงต้องเสียใจอีกแล้วก็จะไม่ไล่มะม่วงไม่ไล่มะม่วงกลับเกาหลีอีกแล้วนะคะซึ่งแฟนๆก็พากันดีใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกันแล้วก็ดีใจด้วยที่ทั้งคู่เนี่ยคืนดีกันได้สำเร็จค่ะแต่งานนี้เนี่ยก็แน่นอนว่ามีชาวเน็ตหลายคนค่ะวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของอ้วนรังสิตในครั้งนี้นะคะกับการที่บินไปง้อเมียแต่ยังมีอารมณ์มานั่งทำคลิปนั่งตั้งกล้องถ่ายคลิปอย่างนั้นอย่างนี้นะคะซึ่งบางคนมองว่ามันไม่สมควรหรือเปล่าเพราะบางทีเรื่องของคนในครอบครัวหรือว่าเรื่องในครอบครัวนะไม่ควรจะต้องทำคอนเทนต์ขนาดนั้นก็ได้อ้วนเองเขาก็อาจจะเห็นแล้วล่ะค่ะแต่ไม่ได้เข้ามาตอบกลับแต่อย่างใดหรือว่าออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวนี้แต่อย่างใดนะคะล่าสุดต้องบอกว่า พอคืนดีกันเสร็จปุ๊บง้อกันเรียบร้อยค่ะอ้วนเองน่ะก็ออกมาโพสต์เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าสวีทหวานน้ำตาลแบบว่าเรียกพี่แล้วคุณผู้ชมขาหลังจากที่มีการคืนดีกับมะม่วงแล้วนะคะทั้งคู่เนี่ยก็มีการพากันมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะค่ะแถมยังมีการเสิร์ฟช็อตหวานๆแบบรัวๆเลยนะคะเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ของทั้งสองคนว่าเออเนี่ยกลับมาหวานฉ่ำเหมือนเดิมอีกครั้งนึงแล้วนะพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นค่ะบอกว่ารักกันให้มากกว่าเดิม แฮชแท็กโรฮาพยานรักอ่าอันนี้ก็เรียกได้ว่ากลับมาคืนดีกันแล้วก็ทุกอย่างลงตัวน่ารักไปหมดค่ะหลายคนที่ติดตามก็พากันส่งกำลังใจให้กับอ้วนแล้วก็มะม่วงด้วยนะคะเรียกได้ว่าหลายคนก็ดีใจที่กลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารักเหมือนเดิมค่ะรวมถึงหลายคนเนี่ยก็เข้ามาเตือนสตินะคะบอกว่าอ้วนให้นึกถึงวันแรกที่คบกันด้วยนะคือแบบกว่าจะมาถึงวันนี้ได้อะเออกว่าจะผ่านอะไรมาถึงทุกวันนี้ได้อยากจะให้อ้วนเนี่ยรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆด้วยค่ะ